สวัสดีครับ ผมโค้ชเก๋จักรินทร์เชื้องามครับ Part-time Trader คืออะไร Part-time Trader ก็คือเทรดเดอร์ที่ไม่ได้เทรดเป็นประจำครับ คือพนักงานประจำหรือบุคคลที่ไม่มีเวลาเฝ้าจอมากนักนะฮะ ก็การเทรดแบบ Part-time Trader เนี่ยก็จะมีจะมีวิธีการอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่ต่างจาก Full Time Trader นะครับ เนื่องด้วยปัญหาเราไม่เราไม่มีเวลาเฝ้าจอทีนี้เนี่ยการเทรดที่ดีเนี่ยควรจะต้องออกแบบมา โดยการที่เราเข้าหุ้นและเราปล่อยให้หุ้นไปทำกำไรด้วยของตัวของมันเองนะครับ แต่ว่าวิธีการที่เราจะที่เราจะหาหุ้น หรือว่าวิธีการที่เราจะเข้าหุ้นให้ได้กำไรเนี่ย มันก็ต้องผ่านกระบวนการวิธีคิดที่ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย Part-time Trader เนี่ยเหมาะสมกับใครเหมาะสำหรับพนักงานเงินเดือนที่ไม่มีเวลาเฝ้าจอมากนักนะครับ หรือเทรดเดอร์มือใหม่ที่อยากจะเทรดให้ได้กำไรแบบเป็นกำไรเป็นเป็นกำไรคำโตนะครับ โดยที่ไม่ต้องเข้าออกบ่อยๆนักนะครับสำหรับผู้ที่สนใจสามารถติดตามได้ใน Facebook Fanpage Super Trader Republic นะครับ และแล้วพบกันในคลาส Part-Time Trader ครับผม สวัสดีครับ